เป็นคนโทษตัวเองแล้วทำให้จิตตกทำอย่างไรดีครับ จริงๆอ่ะคุณต้องมองว่าจิตเรามันกินอะไรเป็นอาหารเนาะจิตเราอ่ะกินความสุขเป็นอาหารนะทุกครั้งที่คุณมีความทุกข์เนี่ยคุณกำลังกินยาพิษ ถ้าเกิดคุณจะกินวิตามิน จิตของคุณเขากินความสุข เพราะในความสุขคืออะไร คือการที่เราเนี่ยได้ชื่นชมตัวเองข้อที่ 1 หรือภูมิใจในตัวเอง ภูมิใจในตัวเองเนี่ยแน่นอนมันเป็นอะไรที่เราต้องภูมิใจตัวเองนะ คือสมมุติว่าเราทำอะไรก็ตาม แม้แต่เกิดเรื่องผิดพลาดก็ตาม คนที่อยู่เหนือปัญหานะครับ ไม่ใช่เขาไม่มีปัญหา แต่ทุกครั้งที่เขามีปัญหา เขาจะปรับปัญหาเป็นบทเรียน อย่างเช่นใน NLP มีคำหนึ่งเลยที่พูดว่า there is no failure, there is only feedback นะครับ ก็คือไม่มีหรอกนะฮะคำว่า fail แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคือ feedback ล้วนๆ feedback ที่ได้เนี่ยก็มันเป็นข้อมูลที่เขาจะต้องไปพัฒนาตัวเอง หรือว่าปรับปรุงตัวเองในอนาคต เพราะเนี่ยมันไม่มีเวลาให้เขาในการ fail ใดๆอยู่แล้ว คุณไม่ควรจะโทษตัวเองหรือคิดลบกับตัวเองอะไรเลย ผมบอกให้คนเราอย่างที่บอกไม่เคยมีใครสักคนที่ไม่เคยผิดพลาด ทุกครั้งที่คุณผิดพลาด สิ่งที่คุณต้องบอกเลยว่า โอเค วันนี้ฉันได้เรียนรู้อะไรบ้างจากความผิดพลาด เมื่อก่อนตอนที่ผมเริ่มเข้าสู่โปรแกรมที่ผมคิดเองในการพัฒนาตัวเองนะผมกลับบ้านปุ๊บผมก็จะเคยดูหนังเรื่องหนึ่งนะครับเขาถามว่า what is your high today What is your high today ก็คือสิ่งที่คุณรู้สึกว่าวันนี้มันทำให้คุณ high เหลือเกิน อย่างเช่นวันนี้ what is my high today โอเควันนี้ผมได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆนะแล้วผมพูดออกไปแล้วคนก็รับฟังด้วย แล้วผมก็รู้สึกว่าโปรเจกต์นี้มันจะ work นะครับอันนี้คือ my high today สำหรับคุณคนนี้นะครับ ผมก็อยากจะบอกว่าคุณต้องเลิกโทษตัวเองได้แล้วนะครับ แล้วก็ให้มองว่าจริงๆ ในทุกๆวันคุณลองมองสิว่าวันนี้คุณมีเรื่องที่ทำให้คุณประทับใจ หรือว่าเรื่องที่มันเติมเต็มคุณด้านจิตใจหรือจิตวิญญาณคุณหรือเปล่า ถ้ามีคุณก็นับแต้มเลยว่าวันนี้คุณมี1แต้มจากเรื่องนี้ แล้วสิ่งที่เราควรจะทำเลยคือเรารู้สึกหลับตาก่อนนอน แล้วก็ซาบซึ้งกับเรื่องต่างๆที่ดีๆ เกิดขึ้นกับเราวันนี้นะครับ ลองดูนะ และแค่มีคำถามนะครับ สามารถถามมาได้ที่ Line @crispr แล้วพบกันครับ